ดีใจไหม
เฮ้ยไอ้มูเซอร์ไอ้มูเซอร์ช่วยกูด้วยมูเซอร์ช่วยกูด้วยไอ้มูเซอร์ไอ้มูเซอร์ไอ้
มึงตาย
โอ้โหแม่งโคตรเก่งเลย เกือบตาย
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้นี่อ่ะ ตายนะ
เฮ้ย
โอ๊ย ปูตา ไม่
มูเซอร์
ไม่
ไอ้มูเซอร์
ไม่ ไม่ ปูตา
ไอ้มูเซอร์ไอ้มันทำได้ดีไหมมูเซอร์
สามี สามี ไม่ มูซา ไม่ต้องไม่เป็นแบบนี้สิมูซาอดทนนะ อดทนนะ
ร้องด้วยความเจ็บปวด
เจ็บใช่ไหมเจ็บใช่ไหม พี่สามีไปตามคนมาช่วยสิพี่ มูซา มูซาทำใจดีๆไว้นะ มูซา มูซาได้ยินไหมมูซา มันทำไมเป็นแบบนี้สิมูซา จะถึงบ้านแล้วแล้วจะถึงบ้านแล้วแล้วมูซาจะถึงบ้านแล้วแล้ว อดทนสิ อดทน ไม่ ไม่ มูซา อดทนหน่อยได้ไหมอดทนได้ไหม
พา กลับ ไป ตาย ที่ดอยผี ฟ้า
พาฉันกลับไปตายที่ดอยผีฟ้า คำพูดสุดท้ายของลูกผู้ชายที่ชื่อว่ามือเซอร์ ลมหายใจสุดท้ายเขาพูดได้คือคำนี้ครับ
ไม่ ทำไมต้องไม่เป็นแบบนี้สิ
นาที สุดท้าย ให้เธอ
ไม่ ไม่
ที่ มูสา รักสุด
อดทนด้วยได้ไหม
ถึง ลมหายใจ ที่จะหยุด เป็นบทพิสูจน์ตัวน้อง เพียงเศษความรัก ก่อนจากรา มูซา ละกาสลอ
มูเซอร์รักกาสลอง
อุตส่าห์ อดทนหน่อยได้ไหม อุตส่าห์ อุตส่าห์ อุตส่าห์
เป็นคำพูดสุดท้ายจากชายที่ชื่อมูเซอร์
ไม่ ไม่ไม่ อุตส่าห์มันต้องไม่เป็นแบบนี้ มันต้องไม่เป็นแบบนี้สิบุญเสือ ทำไมทิ้งกันไปแบบนี้ พี่สามี พาบุญเสือกลับบ้านเถอะพี่
กูขอโทษไอ้มูเซอร์กูพามึงกลับบ้านไม่ทันนะ ไปไอ้มูเซอร์ เดี๋ยวกูคนนี้จะอยู่กับมึงจนสุดทางเพื่อน
ทั้งซาบี และกาสลอง ทั้งสองเสียใจที่สุดแต่พยายามรวบรวมแรงกายและแรงใจ แบกศพมูเซอร์
กลับบ้านนะ
กลับไปที่ดอยผีฟ้า
กลับบ้านนะ กลับบ้านเราเด้อมูเซอร์
แม้ระยะทางจะไกลแต่หัวใจเขาไม่ย่อถอย ย้อนกล่าวถึงณบนดอยผีฟ้า พ่อบ้านตาขยีพร้อมลูกบ้านทุกคน
พ่อก็เดินไวๆสิ
ที่พ่อสั่นนะพ่อหนาว
โหนึกว่าแต่ไม่ไหวแล้ว
ลูกเอ้ย ข่าวข่าวเงียบหายไปเลย ไอ้มูเซอร์ ก็หายไปเลย ไอ้ใบ ไอ้ลีซอ หายไปด้วยกันทั้งนั้นเลย
นี่เดี๋ยวพวกเขาก็กลับมานะจ๊ะพ่อพ่อรอก่อนนะ
เออ เออ ลูกเอ้ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ไปพ่อขึ้นมานะ
ที่ดงกะเหรี่ยงเราเนี่ย ก็จะต้องขาดผู้นำไม่ได้ สิ่งสำคัญเนี่ย ลูกเอ้ย
จ๋าพ่อ
พ่อตั้งใจเอาไว้ ไม่ไอ้ ลีซอก็ต้องเป็นไอ้มูเซอร์
ฉันก็ว่าอย่างนั้นจ้า
มันจะต้องเป็นผู้นำที่ดงกะเหรี่ยงลูก
กลับบ้านแล้วนะ พ่อ พ่อจ๋า พ่อ
เสียงใครลูก
พี่มูเซอร์
พ่อ พ่อถอยหน่อย
พ่อ
เอ้า
พี่มูเซอร์
เฮ้ย กาสลอง เอ็งพาใครมาลูก เอ้า ทำไมอ่ะ กาสลอง
พ่อจ๋า
นี่มันเกิดอะไรขึ้นลูก
มูเซอร์
มูเซอร์ไอ้ใบเนี่ยไอ้ใบมันเป็นไรลูกไอ้ใบเป็นไร
มูเซอร์ตายแล้วพ่อ
กาสลอง จริงๆเลยลูก ไอ้มูเซอร์ มูเซอร์ มูเซอร์ อะไรมันเกิดขึ้น มึงไปกับมันตลอด
ฉันผิดเองพ่อ
มึงก็รู้ว่ามันพูดไม่ได้ ใคร ไอ้ใครมันใจร้ายใจดำมันทำคนพิการ
ไอ้คนเมืองหลวงจะพ่อไอ้มูเซอร์มันช่วยฉันไว้มันตายเพราะฉันพ่อ
คนเมืองหลวง กาสลอง พ่อเคยพูดแล้วใช่ไหมลูก พ่อสั่งกับพวกเล็กๆน้อยๆไว้ทุกคน ว่าคนเมืองหลวงนั้นมันเป็นคนที่หลอกลวง มันไม่มีความจริงใจอะไร แต่คนบนดอย คนบนดอยถูกคนคนเมืองหลวงมันฆ่านะลูก ชีวิตพ่อ พ่อคิดว่าไอ้มูเซอร์ มันเป็นคนพิการ พูดจาก็ไม่เหมือนเขา
ลีซอ ประคองร่างตัวเอง
แต่มันก็ต้องมาตาย
กลับมาดันแดนดินถิ่นเดิม
เอาเถอะลูกเอ้ย ไอ้ลีซอน่ะ พ่อเคย พูดเอาไว้แล้วว่ามันจะต้องเป็นผู้นำของชาวกะเหรี่ยง ความเสียใจของมูเซอร์ที่มันจากไป ก็ยังมีความหวังอยู่ไอ้ลีซอลูก
ใครมีใครอยู่ตรงนี้บ้างช่วยกันทีใช่ดอยผีฟ้าหรือเปล่ามีใครอยู่ไหม
เสียงใคร เสียงใครลูก
เสียงคล้ายพี่รีซอร์เลยพ่อ
เราจะขาดผู้นำดงกะเหรี่ยงไม่ได้ มีความหวังอยู่ไอ้ลีซอนะลูก
พ่อ
พ่อ พ่อช่วยฉันด้วยพ่อ
ฮะ ลีซอ
ใครว่าลูกผู้ชายร้องไห้ไม่เป็น
พ่อฉันฉันตาบอดแล้วพ่อ
ต่อ เอ็งตาบอด เอ็งคำเส้นทางกลับสู่ดงกะเหลี่ยง ทุกคนที่รอเอง รอเองเป็นผู้นำแห่งดงกะเหลี่ยง
ฉันทำไม่ได้แล้วพ่อ
กาสลอง มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นลูก
ฉันตั้งใจไปตามกาสลองกลับมาบ้านเราเหมือนที่พ่อเคยบอกเอาไว้
ใช่ลูก
แต่กาสลองเธอไม่กลับมาแล้ว เธอบอกว่าเธอไม่ใช่กาสลองและเธอให้คนในเมืองควักตาฉันนะพ่อ
คนในเมืองมันควักตาเอง
ใช่พ่อ
ลีซอเอ้ย เองอุตส่าห์มุมานะไปตาม ไปตามลูกของพ่อกลับมา แต่ตอนนี้ กาสลองเขากลับมาแล้วลูก เขากลับมาที่ดงกะเหลี่ยงแล้ว เองจะต้องเป็นผู้นำดงกะเหลี่ยงกาสลองเขามาแล้ว
ถ้ากาสลองมาฉันอยู่ไม่ได้ฉันฉันไม่ได้ฉันเกลียดกาสลอง
ลีซอ
เธอทำให้ตาฉันเป็นแบบนี้
กาสลอง ลีซอ ลีซอเขาตาบอด เพราะเขาไปตามหาเอง ถูกคนเมืองหลวงมันควักตา เองให้กำลังใจมันหน่อยลูก
ลีโซ
ไม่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 
กาสลองกลับมาแล้วลีซอ
ไม่พ่อ ฉันไปตามเธอมาแต่เธอบอกว่าเธอไม่ใช่ เธอบอกว่าเธอคือหลองทิพย์ เธอให้คนในเมืองควักตาฉันต่อหน้าเธอ ถ้าเธอไม่เชื่อฉันถามไอ้มูซาก็ได้ไอ้มูซา มึงอยู่ไหนไอ้มูซา
ลีโซ พี่ไม่ต้องเรียกหาบูซาแล้ว บูซา บูซาเขาตายจากเราไปแล้ว
เจ้าทำอะไรมันกาสลองเจ้าทำอะไรมันเจ้าฆ่ามันทำไม เรื่องราวทั้งหมดมันจะไม่เป็นแบบนี้ถ้าเจ้าไม่หนีไปจากดอยผีฟ้า ทุกอย่างมันเป็นเพราะเจ้า ไอ้มูซาต้องตายก็เพราะเจ้า ข้าต้องตาบอด ข้า ต้องตาบอดก็เพราะเจ้า ข้าจะไม่อยู่ที่นี่อีกแล้ว
พี่สอง
ข้าจะไปตามทางชีวิตของข้า ที่ไหนมีเจ้าต้องไม่มีข้า เจ้าไม่ใช่กาสลองของข้าอีกแล้ว กาสลอง ข้าเกลียดเจ้า
พล วดานชมหวย ระหาน สายทานลินลายสอกแก่ง แหล่งลำนาว แมว เผ่าปูเสือ ดินแดนภาคเหนือ สุขเหลือที่ได้ ว่าเจอ บอกชนะ และเห็น ชะงอน เห็นเหงือเป็นลา ม ชะโงกงาม โอ้เผ่ามูเซอ ดินแดนนี้ เป็นดอยป่าดง พี่ประสงค์ รักจริงหรือเปล่า หรือเพียงแค่เฝ้า ติดตาม
กาสลองเหรอ
แค่เพียงที่เห็น ก็ทำหน้าเป็น ทุกอย่าง ใจ วาบวาบสิ่งใด ซ่อนอยู่ หรืออยากเป็นคู่ แม่สาวมูเซอ
เธอจำได้แล้วเหรอกาสลอง
โอ้ น้องเอ๋ย บ้านเจ้า อยู่ไหน ผู้ใด เป็นแฟนกับเจ้า ตอนนี้ยังสาว ยังโสดอยู่เลย ชื่อเสียงเรียงใด บ้านน้องอยู่ไกล ไม่เอ่ย ก็เพิ่งเจอ ผู้ชายใจง่าย รักง่ายแรกพบ ตามลู่ตามทาง
กาสลอง เธอจำได้แล้วเหรอกาสลอง
พี่เป็นคนไทย จิตใจ รักเดียวแน่นอน กลัวพี่คลอน ทนสมัคร กลัวว่ารัก แล้วต้อง จืดจาง บ้านดอกป่าสูง พี่หรือจะสู้ ช่วยทาบทาง จะล งพงไพร ให้เป็นกระท่อม ห้องหอแม่ดา แมว เผา โม สา ลิซอ
กาสลอง เจ้ากลับบ้านเราแล้วกาสลองเจ้ากลับบ้านเราแล้ว ใช่ ใช่เจ้าคือกาสลองของข้าเจ้ากลับบ้านแล้วกาสลอง
กาสลอง ไอ้ลีซอมันกลับมาแล้ว
หมดเวลาทำการแสดงท่านผู้ชมครับ
เป็นที่มาของท้องเรื่องกลิ่นกาสลองขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งนะครับ
หมดเวลาแล้วครับ หมดเวลาเข็มนาฬิกากำหนด
ไม่บายไม่บาย
จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียที
บาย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 
หมดเวลา สอนรักต้องราน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน